โอกาสที่ดีนะครับช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์นะครับซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ลิ้นจี่ของสมุทรสงครามเรานะครับออกสะพรั่งเลยนะครับสวนต่างๆนะครับตอนนี้ก็เป็นระยะที่2ของลิ้นจี่สมุทรสงครามช่วงสัปดาห์ที่แล้วก็หมดไปแล้วประมาณกว่า1,000 ตันนะครับตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ 2,000 กว่าตันนะครับแล้วก็ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับไปจนถึงสัปดาห์หน้านะครับเราก็มีการจัดงานที่ วัดบางเกาะเทพศักดิ์นะครับเป็นการจัดตลาดนัดลิ้นจี่นะครับที่ให้เกษตรกรชาวสวนนำลิ้นจี่ออกสู่พี่น้องประชาชนนะครับก็ขอถือโอกาสนี้นะครับเชิญชวนพี่น้องนักท่องเที่ยวนะครับได้มาแวะจังหวัดสมุทรสงครามครับแล้วก็มาเที่ยวชมสวนนะครับสวนลิ้นจี่แต่ละสวนเนี่ยก็เป็นลิ้นจี่พันธุ์ค่อมนะครับซึ่งเป็นพันธุ์ที่อร่อยมากนะครับแล้วก็นอกจากลิ้นจี่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ส้มโออร่อยมากจริงๆครับแล้วก็เป็นส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ที่เป็นที่ยอมรับเป็นที่นิยมของผู้คนมากมายครับ ในวันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาจากหลากหลายจังหวัดนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับผมเองก็ได้มีโอกาสต้อนรับ นักท่องเที่ยวที่มาจากกรุงเทพมหานครนะครับจำนวน 3-4 กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มละ 7-8 คนนะครับแล้วก็พอมาถึงสวนแล้วก็รู้สึกชอบใจนะครับได้ซื้อส้มโอได้ซื้อลิ้นจี่เป็นจำนวนมากก็เรียนเชิญนะครับ ลิ้นจี่ของสมุทรสงครามยังมียาวไปจนถึงประมาณกลางเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็ส้มโอก็ยังมีอยู่ตลอดนะครับเชิญชวนครับ
เอาขั้วที่เป็นห่างๆอะค่ะออก
ใช่ไหม อย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวบอกเป็น
อ๋อขั้วที่หางใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มีลูกเล็กที่ว่าลูกเล็กๆนิดๆอ่ะปิดออก
เนี่ยค่ะแบบเนี้ยที่จะเอาออกอะค่ะ
อ๋อที่มันไม่เกี่ยวไม่มีลูกนะ
ก็จะเป็นอย่างนี้ ใช่ค่ะก็จะเอาแบบเส้นๆออก
ที่ไม่มีลูก อ๋อ
อ๋อนี่ไงเอาเปลือกเอาไป
แต่ใบนี่เอาไว้เยอะๆดีเนาะ
ว้า
หนัก
เยอะมาก
ให้มันหนักตัวอีกหน่อย
แต่ ได้ดักด้วยเนาะ
อันนี้
สวยไหม
ช่างงัดหนักใบหน่อย
ได้ค่ะได้
อันนี้ได้นะ อันนี้ได
อย่างนี้กำลังสวยเนาะพวกนี้ก็ครึ่งกิโลแล้วนะเนี่ย20
้
กว่าลูก
ได้แล้วค่ะ
นะอย่างนี้ถือไว้ก่อนใช่ไหม
พวงใหญ่
เอาวางได้เลยค่ะวางตรงนั้นได้เลยค่ะ
วางได้เลย วางนี้นะ
ค่ะวางตรงนั้นได้เลยค่ะ
เพราะเดี๋ยวเขาต้องจัดใหม่อยู่ดีนะ
เอาคนกำ คนกำอยู่ข้างหลังนะ
คนกำเหรอ
เนี่ยคนกำ
อ๋อนี่คนกำนะ
นี่ข้างหลังนะช่างกิโลกำ
อ๋อนี่มืออาชีพมืออาชีพ
คือมืออาชีพ
มืออาชีพก็ต้องคอย คนกำ